เจ้า G สามห้าศูนย์ หลายคนก็เห็นตัวเป็นๆมันไปแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะเอารถมาส่งมอบกัน แล้วเราก็ได้รถ demo มา วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า เฮ้ย ไอ้ G สามห้าศูนย์ มันต่างจาก x300 ยังไง เท่าที่ได้ลอง เรื่องเบรกไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว โอเคเลย ความคลาสสิกของเขาไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟท้ายต่างๆ หรือว่าดีไซน์ต่างๆ เนี่ย มันยังคง keep ความคลาสสิกเอาไว้มากๆ ด้วยความที่เขาเป็นคลาสสิกสกูตเตอร์แบบนี้เนี่ย แล้วเขาทำได้ขนาดนี้ อัตราเร่งแบบนี้ ช่วงล่างแบบนี้ เบรกแบบนี้เนี่ย และในราคาเท่านี้เนี่ย ผมบอกว่ามันค่อนข้างคุ้มตังค์มากๆ
เอ้ยร้อยยี่แล้ว ไม่แย่นะคุณบอกเลย ร้อยสาม ร้อยสามตั้งแต่ยังไม่ขึ้นสะพานเจ็ดเลยอะ <laughs>
และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ Lambretta G สามห้าศูนย์ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน Lambretta เขาสร้างความฮือฮาในตลาดคลาสสิกสกูตเตอร์มาได้พักหนึ่งแล้วกับเจ้าโมเดล x300 แต่ทีนี้เนี่ย เขาก็มีอีกหนึ่งโมเดลซึ่งหน้าตามันอาจจะดูคล้ายๆกันนะคุณผู้ชม คุณลองดู สองรุ่นเนี่ยมันเป็นรถที่หน้าตาคล้ายๆกัน แต่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ใช้คำว่าไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็น body design แม้กระทั่งยางหรืออาจจะเป็นล้อไม่มีอะไรเหมือนกันเลย กับเจ้า G สามห้าศูนย์ ที่ออกมาใหม่ แล้วก็เริ่มทำการส่งมอบไปแล้วเนี่ยวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูคร่าวๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูก่อนว่าอะไรที่มันเหมาะกับคุณสาม เอ็กซ์ สามร้อย เราเคยทำรีวิวไปแล้ว คุณลองไปหาดูได้ แล้วก็ G สามห้าศูนย์ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันโอเคไหม เจ้า G สามห้าศูนย์ ซึ่งหลายคนก็เห็นตัวเป็นๆมันไปแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะเอารถมาส่งมอบกัน แล้วเราก็ได้รถ demo มา วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า เฮ้ย ไอ้ G สามห้าศูนย์ มันต่างจาก x300 ยังไง ต้องเริ่มจากดีไซน์ก่อน x300 เนี่ยผมมองว่าเขาเป็น modern classic ละกัน แต่อันเนี้ยผมให้ความรู้สึกว่ามันให้ความคลาสสิกที่มากกว่า x300 นึกออกไหม รถ modern classic กับรถคลาสสิกเนี่ยมันก็จะ ใกล้เคียงกันแหละอารมณ์แต่ว่าไปในโทนเดียวกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาให้ความรู้สึกที่คลาสสิกมากกว่า และเขาให้ความรู้สึกว่าวัสดุที่เขาให้มามันพรีเมียมกว่าเว้ยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอส่วนประกอบต่างๆเนี่ยคุณลองดูแดชบอร์ดของเขาเนี่ยอย่างจอกลางเนี่ยก็เป็นแนวตั้ง แล้วก็เป็นจอสีเว้ยคุณ ถึงแม้จะขนาดไม่ใหญ่มากด้วยความที่ dimension ของอันนี้เขาจำกัดไว้เท่านี้นะแต่ว่าคือมันก็มองเห็นชัดเจนแล้วค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วในจอสีของเขาไฟเตือนต่างๆ สัญลักษณ์ต่างๆ จะอยู่ด้านล่าง ส่วนข้อมูล information ต่างๆ จะอยู่ด้านบน ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องนาฬิกาวัดโวลต์ความเร็ว trip A odometer ความร้อนน้ำมันอ่าซ้ายขวาแยกชัดเจน มีสีแยกชัดเจน ปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันดูพรีเมียมกว่าเจ้า x300 ขึ้นไปอีกนะ คือ x300 มันก็ทำออกมาดีมากๆแล้วอะแต่อันนี้เนี่ย texture ของปุ่มเอยหรือว่าสัมผัสของปุ่มเอยเนี่ยอย่างเข้าไปที่เมนูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราตั้งทั้ง backlight ได้ time unit Bluetooth ธีมของรถอ๋อธีมนี่คือไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอนะ เป็นแค่เหมือนสีของจอเวลาเราดูแผนที่อะไรอย่างเงี้ยนะ language fault information ก็โอเคนะ ผมชอบมันมาก ๆ เลย รู้สึกว่าจอสีมันดูดีดูไฮโซ เนี่ย ดูดีอ่ะ ทุกอย่างดูพรีเมียมไปหมด กับสเปคคร่าวๆของตัวรถต้องบอกว่า ถ้าใครที่ขี่ x300 แล้วรู้สึกว่ามันใหญ่ g สาม ห้า ศูนย์ ยิ่งใหญ่กว่าอีกด้วย คุณลองดูดิ คือ ขนาดผมสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด นะ ด้วยความที่ตัวรถเขาทำออกมาแบบ ใช้คำว่าอะไรอะพรีเมียมอะมันก็เลยดูแบบว่าอลังการนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นขนาดของตัวรถเบาะความกว้าง พื้นที่ของผมเรียกว่า dog seat แล้วกัน area ตรงเนี้ย legroom อ่ะก็คือเวลาเราวางขาสมมติถ้ามีหมาหนึ่งตัวตรงนี้เนี่ย หมาจะรู้สึกสบายกว่าเจ้า x300 แน่นอน เพราะตัวนี้มันรู้สึกกว้างกว่า นะแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำออกมาโอเคนะด้วยด้วยความพรีเมียมของเขาก็คือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเก๊ะ ใช้บิดกุญแจเอาได้เลยปุ๊บเปิดมาก็จะเจอพวกซ็อกเก็ตชาร์จ ถุงเครื่องมือต่างๆ อยู่ในช่องนี้ อุปกรณ์สำคัญต่างๆ จะอยู่ในช่องนี้เลข chassis number อยู่นี่ และ เปิดเบาะเป็นไฟฟ้าแล้วคุณ สมมุติถ้าเกิดคุณเปิดมาปุ๊บเนี่ย เปิดเบาะเป็นไฟฟ้าแล้วกดปุ่มเมาส์ปุ๊บคุณก็สามารถเปิดเบาะได้เลยฮะ เวลายกมีมือจับให้เหมือนเดิมนะ ก็คือเหมือนเจ้า x300 เป็นมือจับเหมือนเดิม ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดาว่ามันจะต้องงอกออกมาเป็น rack แน่นอน เพราะมีน็อตรออยู่แล้ว สองตัว U-box อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าด้วยความที่ผมใช้คำว่าอะไรอะถังน้ำมันเขาให้มาถึง เก้าจุดห้า ลิตร ขนาดใหญ่พอสมควรนะ ค่อนข้างใหญ่กว่า x300 ถ้าผมจำไม่ผิด x300 จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ลิตร ใต้ U-box ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เครื่องต่างๆ แต่ที่สำคัญคือคุณยก U-box ออกมาได้โดยที่ไม่ต้องขันน็อตเหมือนเดิม เหมือนเจ้า วี สองร้อย ที่คุณสามารถยก U-box ออกมาได้เลย ด้านล่างก็ไม่มีอะไร มีแผ่นปิด มีถังน้ำมัน มี กล่อง control มีต่างๆ อยู่ตรงนี้ ไดสตาร์ทลูกใหญ่มากๆ ก็ อีกหนึ่งจุดที่เขาเปลี่ยนไปก็คือถังน้ำมันคุณ ถังน้ำมันเขา เปลี่ยนฝาเว้ย หลายคนชอบบ่นเรื่องฝาถังน้ำมันของเจ้า Lambretta ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนฝาให้คุณแล้วครับคุณจะสามารถเปิดปิดมันได้อย่างง่ายดายนะฮะถังพลาสติก คุณไม่ต้องกังวลว่า ถังของคุณจะเป็นสนิมแต่อย่างใดอ่า ง่ายๆ ปิดเข้าไปเหมือนเดิม บิดปิดแอปจบ ใต้เบาะไม่มีอะไรเลย simple มากๆนะ ผมชอบมากๆเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นมี ยู เอส บี ชาร์จ เสียบไว้ใต้เบาะ อยู่ใต้เบาะได้เลย ซึ่งสายไฟเขาก็จะเดินอยู่ในเบาะของเขาอยู่แล้วนะ แจ๋วมากๆ วัสดุดูพรีเมียมมากๆ กับสเปคของตัวรถ หน้ายางร้อยยี่หลังร้อยสามขอบ สิบสอง เหมือนกัน แต่ยางที่ให้มาเป็น Angel Scooter ส่วนตัวก็โอเคกับยางรุ่นนี้อยู่แล้วนะ เป็นยางที่ใช้งานค่อนข้างดี แต่ว่าร้อยยี่ ร้อยสามขอบ สิบสอง เนี่ย ตัวเลือกบึ้ม คุณจะสามารถหายางแบบบึ้มๆเลย ผมชอบมันมาก เดี๋ยวเราไปลองขี่กันว่า เฮ้ย เวลาขี่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง มันร้อนจริงไหม หลายคนชอบบ่นเรื่อง x300 ที่เวลาขี่ลมมันออกทางนี้ปุ๊บเนี่ย มันมันรู้สึกว่าร้อน แต่จริงๆ ผมมองว่ามันก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันหนีการวางหม้อน้ำข้างหน้าไม่ได้อะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบังคับมีช่องแอร์เวนต์ตรงนี้ออกมาให้มันออกข้างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์ บางคนเป็น fix นะ ติดอยู่กับตัวรถ วัสดุเป็นพลาสติก body เป็นโลหะ body เป็นโลหะอ่าบางชิ้นยังเป็นพลาสติก บางชิ้นเป็นโลหะ ส่วนแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่เก็บเดียวกับเจ้า วี สองร้อย ก็คือด้านหน้า อย่างบางจุดเขาใส่ฟีเจอร์เล็กๆมา ผมมองว่าอนาคตมันจะต้องกลายเป็นของแต่งแน่ๆ เช่น อีรูเนี้ยผมเดาว่าอาจจะต้องมีตะขอแขวนแกงในอนาคตแน่นอน หรือว่าซ็อกเก็ตที่เขาเจาะมาให้สำหรับใส่ชิลแต่ว่าอันนี้เขายังไม่ได้เจาะนะแต่ว่าถ้าเป็นชิลก็คงอาจจะต้องยึดตรงนี้อะไรเงี้ย ดีไซน์ต่างๆ ดูบางกว่า ดูพรีเมียมกว่า คันใหญ่กว่า ถ้าเกิดคุณกำลังมองหารถ คือลังเลระหว่าง x300 กับ g350 ว่ากันเถอะ ส่วนต่างราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท ถามว่าคุ้มไหม ต้องลองขี่ ว่ามันคุ้มหรือเปล่า ไปดูกัน
โอเคทุกอย่างก่อนขึ้นรถเนี่ยเราก็จะทำความคุ้นชินกับตัวรถก่อนไม่ว่าจะเป็นท่านั่งเฮ้ยเบาะเขากว้างขวางมากเลยว่ะคุณ เบาะสี Hermès ซะด้วยเบาะสีเบจใช้ได้ใช้ได้ legroom ที่เขาค่อนข้างเหลือเยอะมากๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลานั่งแล้วแบบมันไม่อึดอัดแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบก็คือตัวรถมันรู้สึกว่ามันมันไกลออกจากเราก็ขยับไปข้างหน้าหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ปลอกมือเหมือน x300 อีกแล้วอันเบลอเลย แต่ดูแล้วเอ่อน่าจะใช้ทั่วๆไปนะก็คือเปลี่ยนปลอกมือได้เลยเหมือนเจ้า x300 ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยน x300 ก็เปลี่ยนปลอกมือกันไปเลยก็เปลี่ยนตุ้มเปลี่ยนปลอกมือใส่กระจกอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเขาทำออกมาให้มันแต่งได้อยู่แล้วอะเฮ้ยความพรีเมียมของเขาเนี่ยผมชอบมากเลยคุณคุณดูเลยไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยออกมาดูดีมากๆอ่ะจับท่านั่ง riding position ของตัวเองให้ให้อยู่ในตำแหน่งที่คิดว่าสบายที่สุดแล้ว แล้วก็ฉันไม่ชอบกระจกเดิมเลยกระจกเดิมมันเหมือนมันกว้างกว่าแฮนด์นิดนึงมันทำให้รู้สึกว่าเวลาจะมุดเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยแต่กระจกแต่งเขามีขายนะเยอะแยะใส่ปลายแฮนด์ก็ได้ใส่กระจกสั้นกระจกเล็กอะไรก็ว่ากันไปเอาที่ชอบ สัมผัสแรกคือ วันนี้รถที่ rolling คู่กับเราเนี่ยเป็น x300 นะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ความเร็วประมาณแบบ แปดสิบเก้าสิบ เนี่ย รู้สึกว่ารอบเครื่องจะอยู่แค่แบบ ห้าพัน มั้ง ใช้ได้ใช้ได้ อัตราเร่งเบื้องต้น อืม ไม่รู้อุปทานไปเองหรือเปล่า แต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนกับว่ามันช้ากว่า x300 นิดหน่อย เหมือนต้น x300 จะจัดกว่ารอบแบบจีกว่านิดนึงอะ ช่วงล่างเป็นยังไง ยางฉันไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะว่ายางเนี่ยเป็น Angel Scooter ต้องบอกว่าถือว่า perfect อยู่แล้ว ใช้ได้สำหรับรถเดินทางอยู่แล้ว เฮ้ย ช่วงล่างไม่แย่นะคุณ ไม่แย่นะ เติมคันเร่งในโค้งได้ไม่เสียอาการนะ ไม่แย่นะ ใช้ได้นะ ความเร็วประมาณ เก้าสิบ รอบเครื่องแบบหย่อนหย่อน หกพัน ถือว่า ใช้ได้ทีเดียว ด้วยด้วยส่วนตัวใช้รถสกูตเตอร์ที่เป็นคลาสสามร้อยอยู่แล้วนะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่า มันต้องประมาณนี้ย่านนี้แหละ รอบประมาณแบบ หกพัน ความเร็วสักเก้าสิบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าไม่เค้นรอบเครื่องจนเกินไป คือเราเราพูดในหลายๆคลิปแล้วว่าเราเป็นคนที่ชอบรถที่มีแรงบิดสูง ไม่ต้องใช้รอบเครื่องเยอะ ถ้าแบบรถที่ต้องใช้รอบเครื่องเยอะ เราก็จะรู้สึกว่ามันทรมานทรกรรมเขาไปหน่อย อ่า อันนี้ก็โอเคนะ ได้ได้ feeling ช่วงล่างนั่งคนเดียวน้ำหนัก อ่า เจ็ดสิบ ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งกระด้างอะไรนะ เนี่ยช่วงล่างก็เวลาเราล่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเด้งสวนเราเลยอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ฉันชอบฉันชอบ ความเร็วแบบ เนี่ยประทับใจอ่ะ เก้าสิบร้อย รอบเครื่องไม่ตึงมาก รอบเครื่องประมาณ ห้าพัน กับ หกพัน แล้วจอสีของเขาได้ดูไฮโซมากเลยคุณเอ้ย เดี๋ยวเราจะใช้ความเร็วกันหน่อยข้างหน้า ไป เอ้ย ร้อยยี่แล้ว ไม่แย่นะคุณ บอกเลย ร้อยสาม ร้อยสามแล้วแต่ยังไม่ขึ้นสะพานเจ็ดเลยอะ <laughs> อัตราเร่งดีแต่ปลายไม่ไหลเท่าไหร่วะ ก็โอเคนะ ถ้าถ้าเทียบกับความ ที่มันเป็น modern classic แล้วนะ ถ้ารถมันทำได้ขนาดนี้ถือว่าแย่ไม่แย่นะ เมื่อกี้คือตอนขึ้นสะพานมาเนี่ย ใส่มาร้อยยี่เลยนะ กะว่าต้องเบรกแน่นอน แต่พอรถมันให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้ว่ะ ก็เลยไม่ลองลองไม่ได้แตะเบรกแล้วก็ใส่เข้ามาเลย ก็โอเคนะ ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะกลับรถที่กลับรถประจำว่าเจ้า dimension รถที่มันใหญ่ขึ้นกว่า x300 เนี่ยมันจะมีปัญหากับการกลับรถในที่แคบหรือเปล่า คือต้องบอกว่าตรงนี้ถนนมันค่อนข้างแคบนะเป็นถนนสองเลนเป็นที่กลับรถประจำไว้ test วงเลี้ยวของเรา อย่างบางรุ่นเราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องเผื่อระยะนะ อย่างเจ้า รถบางรุ่นนะนะ แต่ว่าอย่างอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองดู ขอกลับรถหน่อยสิ ซวบสิซวบซวบไหม เฮ้ยใช้แค่ครึ่งเลนเองคุณ ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยโอเคนะผมชอบมันว่ะ ด้วยความที่ รถมันดูโอโถงอะรถมันดูอลังการอะคุณ มันดูแบบ เห็นไหมถ้านั่งมันดูแบบมันดูอลังการอะ ช่วงล่างก็อย่างที่แจ้งไปก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่า กระเด้งกระดอนอะไรนะ เนี่ย แล้วก็ไม่ไม่แบบไม่สวนนะไม่เด้งสวนนะ เดี๋ยวเราลองขึ้นสะพานดูแล้วความเร็วประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบ ไป เจ็ดสิบ เข้าเลย ฮึบ ใช้ได้ว่ะเฮ้ย ไม่แย่ไม่แย่ฮึบมองออกโค้งไว้ฟู่ เรซิ่งสุดๆ โหนได้เลย ลองอีกที ไป เนี่ยเก้าสิบ ร้อย ขึ้นสะพานด้วยร้อยสิบแล้ว ร้อยยี่สิบ โอเคนะ ร้อยสามสิบ โดยรวมฉันชื่นชอบมันว่ะ แล้วรู้สึกว่า มันเป็นรถที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงๆอะนะแล้วก็เครื่องยนต์สมรรถนะของเครื่องยนต์มันเนี่ยรู้สึกว่า คือมันก็ตึงมือในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับหวือหวาขนาดที่ว่าเฮ้ย มันสามร้อยห้าสิบนะเว้ยมันซิ่งนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแรงมีเรี่ยวแรงเป็นของตัวเองแต่ว่ามันก็ไม่ได้ซิ่งจ๋าขนาดนั้นอาจจะด้วยลักษณะรถเขา ไม่ได้ทำมาให้มันซิ่งจ๋าด้วยนะ ฉันขอลอง test เบรกหน่อยสิเบรกเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยใช้ได้นะเบรกเอาอยู่แน่นอนเนี่ยมาแปดสิบเนี่ยเออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยมาหกสิบห้าสิบเนี่ยอืด ก็ คือถ้าเกิดหันมาแล้วตกใจก็เอาเป็นว่าเบรกทันน่ะ
โดยรวมฉันชอบมันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุดิบที่พรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นจอที่แบบว่าดูไฮโซโก้เก๋ ไม่ว่าจะเป็น อัตราเร่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราขัดใจเนี่ยมันเปลี่ยนได้ เช่นปลอกมือกระจกอะไรพวกเนี้ยที่ที่พูดไปก็คือมันเปลี่ยนได้ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้และเป็น pattern ที่ให้มากับตัวรถก็คือขนาดของตัวรถ ซึ่งพอเราลองนั่งดูแล้วเนี่ย คือคนที่มีความสูงค่อนข้างเยอะจะมีปัญหาคือเข่าแม่งชนแฮนด์แม่งก็ชนข้างหน้า แต่อันนี้เนี่ย คุณดู legroom เนี่ย คุณดูพื้นที่การวางขา ผมบอกแล้วใส่หมาลงไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยหมายังรู้สึกสบายเลย เท่าที่ได้ลองเรื่องเบรกไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว โอเคเลย คือทั้งในตัว สามร้อย x300 และ g350 เนี่ยเขาพัฒนาเบรกให้ให้ใช้คำว่าโอเคเลยทีเดียว ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ ผมมองว่าด้วยสไตล์รถเขาเป็นแบบนี้ คือคุณจะมาคาดหวังว่าพอ ซี ซี มากกว่าแล้วมันจะหวือหวาไปเลย มันก็ก็อาจจะไม่ใช่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าด้วยความที่เขาเป็นคลาสสิกสกูตเตอร์แบบนี้เนี่ย แล้วเขาทำได้ขนาดนี้นี่ก็คือ อัตราเร่งแบบนี้ช่วงล่างแบบนี้ เบรกแบบนี้เนี่ยและในราคาเท่านี้เนี่ยผมบอกว่ามันค่อนข้างคุ้มตังค์มากๆที่ถ้าคุณกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะ x300 หรือว่าฉันจะเป็น g350 ดี ลองดูว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าเป็น g350 จะเป็นรถคลาสสิกที่ look จะดูคลาสสิกเลยอย่างอย่างเจ้า x300 เนี่ยมันก็จะเป็น modern คลาสสิกอันนี้เนี่ยความคลาสสิกของเขาไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆ หรือว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันยังคง keep ความคลาสสิกเอาไว้มากๆ ไม่เหมือนเจ้า x300 มันเป็นรถคนละรุ่นกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกให้ดีว่าคุณกำลังตัดสินใจซื้อเป็นรุ่นอะไร ส่วนตัวผมมองว่าถ้าราคาแพงกว่ากันอีกประมาณสัก ห้าหกหมื่นแบบนี้เนี่ยซึ่งมองว่าโอเคนะกับกับ performance ที่ได้ และสีของเขาลืมพูดเรื่องสีไปเขาจะมาพร้อมกับ สาม สี คือแดงเบาะแดง ขาวเบาะสี Hermès แล้วกัน แล้วก็ดำเบาะสี Hermès แล้วกัน เอาเป็นว่าเลือกสีที่คุณชอบ ส่วนตัวมองว่าสีแดงก็เก๋ดี เพราะว่าแดงเบาะแดง ถ้าขาวก็ตัดเบาะสีนี้ก็โอเค แต่เรื่องเบาะมันไปหุ้มกันได้นะไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่คือสีตัวรถก็เลือกเอาที่คุณชอบ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรส่วนตัวชอบมันมากๆ ถึงแม้จะให้เป็นกุญแจที่เป็น key ธรรมดาไม่ใช่ keyless ก็ตาม แต่มองว่าการใช้งานมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ไม่ว่าจะเป็นเปิดเก๊ะหน้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเปิดเบาะซึ่งต้องบอกว่า ง่ายมากเป็นเป็นปุ่มกดอะคุณ มันเป็นไฟฟ้าแล้วอะเป็นล็อกไฟฟ้าอ่า ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆ โอเค คร่าวๆเท่านี้กับเจ้า g350 ถ้าใครอยากทดสอบเรามี ศูนย์บริการ สี่ สาขาในเครือ motogroup ไม่ว่าจะเป็นพระรามห้า พระรามสอง พัฒนาการหัวหิน นะ แต่ตอนนี้รถ demo ที่เราเปิดเนี่ยมันอยู่ที่พระรามห้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจติดต่อได้ทุกช่องทางทุกสาขาของเราทั้ง สี่ สาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาต่างๆ โปรโมชั่นดีแน่นอน แล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะคือซื้อรถกับเราอ่ะมันไม่ได้จบแค่ว่าซื้อรถเราดูแลคุณดีแน่นอน ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยกับวันนี้เจ้า g350 lambretta ครับ